สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dance Trip Channel นะครับ วันนี้เราไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะ เราจะมาคุยถึงเรื่อง การสอบใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ภาคปฏิบัติ ใครยังไม่มีใบขับขี่มาทางนี้ครับ ผมไม่ได้ทำให้ได้นะ แต่ผมจะบอกให้ว่าภาคปฏิบัติเป็นอย่างไง เฉพาะภาคปฏิบัตินะสำหรับตัวผมเองผมแบ่งได้อยู่4อย่างด้วยกันนะครับ จะได้จำง่ายๆ 1คือความระมัดระวัง ความระมัดระวังคืออะไร ทุกครั้งเวลาจะออกรถต้องมองขวาก่อน มองไปนะครับ แล้วเวลามองเนี่ย คือไม่ใช่แค่หันอย่างนี้นะ คือหันไปทั้งตัวเลย คือมันไม่ใช่เรื่องของท่านะครับ มันคือมองให้เห็นรถข้างหลังว่าเขามาหรือเปล่า นึกออกไหม ส่วนที่2คือเรื่องของการใช้เบรก นะครับ คือการหยุดรถ ที่เส้นจื้อ คือก่อนถึงระยะเส้น ไม่ใช่ไปหยุดพอดี หรือไม่ใช่ไปทับเส้นนะ ก่อนถึงระยะเส้นสักประมาณนึงอ่ะ ไม่ต้องพูดถึงเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ3นะครับ ส่วนที่3เนี่ยเขาเรียกว่าการแบบ ทรงตัว การประคองตัว อยู่บนแบบ เขาเรียกว่าอะไร แท่งปูนเล็กๆนะครับ เผื่อเวลาแบบขึ้นสะพานหรือไปเจอในที่ชุมชนที่มันต้องเป็นสะพานหรือบางครั้งจะเป็นแบบร่องรถยนต์2ร่องอย่างเงี้ยนึกออกปะ คนหลายคนอาจจะมองว่าผมก็ไม่รู้ว่าทำทำไมแต่ตัวผมอ่ะผมเดาออกเพราะว่าตอนที่ผมไปขึ้นเขา บางครั้งเราก็จะมีร่องที่มันเป็นแบบ รถที่มันเหยียบไปแล้วเละอะครับมันจะมีร่องตรงกลางที่มันเป็นแห้งอ่ะอันนั้นน่ะหลายครั้งที่หลายคนก็จะต้องลงไปในร่องเพื่อเอาขาเหยียบถึงใช่ไหมแต่ผมขี่มอเตอร์ไซค์3ล้ออ่ะผมลงไม่ได้เพราะฉะนั้นผมต้องขึ้นมาวิ่ง ร่องที่มันแบบ ตรงกลางที่มันเป็นนูนๆเพราะฉะนั้นขาผมจะไม่มีสิทธิ์เหยียบ เพราะเหยียบก็ตกผมก็ต้องประคองแล้วแป๊ดขึ้นไปเลยอันนั้นคือมีประโยชน์กับผมสุดๆส่วนสุดท้ายอันที่4อันนี้ก็เรียกว่าสลาล่มนะครับถ้าภาษาไทยง่ายๆที่เข้าใจก็คือสลาลมมาแหละคือหลบเกลียวป๊าบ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 4อย่างนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับการสอบใบขับขี่ใน part ของ ภาคปฏิบัตินะครับใครที่ถนัดมอเตอร์ไซค์อันไหนก็เอาไปขอให้ทุกคนที่อยากกำลังจะตัดสินใจไปสอบใบขับขี่ศึกษาตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับแล้วเราก็ ฝึกซ้อม ไปให้ดี เพื่อการสอบที่ราบรื่นและผ่านไป หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านที่ชมอยู่ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ วันนี้เราอาจจะมาแปลกนิดนึงเพราะปกติเราจะไปเที่ยว ต่อไปนี้เราจะเที่ยวกันอย่างสบายใจแล้วครับ เพราะว่าเรามีใบขับขี่เรียบร้อยแล้ว ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะหาว่าคลิปนี้ไม่เข้าคอนเซ็ปต์
ตัวเลขเท่าไหร่ครับ 10 วิ